สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่ทิพย์ก็ ขาเข้าครัวนะคะวันนี้จะทำไอ้นี่นะคะนี่ต้มน้ำไว้แล้วนะคะที่ที่จะต้มไข่ก่อนนะคะ จะทำไข่ นี่ก่อนนะจะใส่ไข่สองใบจะต้มมาม่าค่ะเพื่อนๆมาม่า ค่ะใส่ ไข่ไปนะคะ จะใช้ไข่สองใบนะคะ โอ้ย เกือบไป ใช้ไข่สองใบ โอ้โหทัพพีก็ไม่ได้เอามา โอ้ยตาย ก็กระทะที่ทิพย์ก็เป็นแบบนี้เห็นไหม ทำไม่ได้เลย ขนาดจะต้มไข่ให้มันเป็นไข่ดาวเฉยๆนะ ก็ไม่ได้แตกแล้วแตกแล้ว ก็จะเอามาม่าใส่ไปนะคะนี่มาม่า จะให้ไข่มันสุกนะคะเพราะว่า จะเติมน้ำอีกจะเติมน้ำ ไม่อะไม่อะ จะเอาไข่ออก โอ้ยอันนี้แตกเลย ไม่รู้ อะไรมันไหม้ ใบแตกหมดเลยไข่ต้มไข่ก็ยังไม่ได้เลย นี่ค่ะ ใส่หัวหอมเข้าไป เนี่ยเห็นไหมกระทะมันร้อนจัดมาก อันนี้ก็นิ่มแล้วล่ะแต่ใส่น้ำอีกหน่อยนะ ที่ที่จะเอาไอ้อะไรนะ น้ำพริกข่าใส่ปรุงรสมันนะคะเพิ่มรส ก็เลยใส่หัวหอมไป ให้หัวหอมมันนั่นนิดนึง โอ้ยกระได ต้มไข่ก็ไม่เป็น สับปะรังเคเลย ใส่เครื่องปรุงไปนะคะใส่เครื่องปรุงนี้ พอนะคะพอ ใส่น้ำน้อย มื้อง่ายๆนะคะเช้านี้ มื้อนี้ที่อ่างขาง ปิดละ อันนี้ก็ใส่น้ำพริกเผานะคะ น้ำพริกเผา พอ มีน้ำพริกเผาแล้วก็จะใส่น้ำพริกข่า น้ำพริกข่าใส่ไป มาม่าต้มยำกินง่ายๆนะเช้านี้ไม่กินก๋วยเตี๋ยวไอ้ข้าวเหนียวทุกทีจะกินข้าวเหนียวทุกวัน ไม่เราไปซื้อข้าวเหนียวร้านคงอยู่ โอเคหอมฉุย ตักละ ไม่มีอะไรนะคะผักไม่มีเลยเพราะว่าไม่มีตู้เย็นนะคะเพื่อนๆไม่มีอะไรเลยบ้าน ตู้เย็นก็ไม่มีผักร้านรถขายผักก็ไม่มีขายตลาดก็ไกล ช้อนไปไหน จะใส่น้ำพริกข่าปรุงรสนะ ให้มันแซ่บในการต้มยำของพี่ทิพย์ อันนี้น้ำพริกข่าแห้ง ใส่แค่นี้แหละประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ช้อนพี่ทิพย์อยู่ไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวไปหาช้อนก่อน มากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆแซ่บอยู่ อืม ร้อน หอม หอมเลยพริกข่า เอาพริกข่าต้มเอ่อน้ำมาใส่ต้มยำนะมาม่าต้มยำอร่อยดี ห่อเดียวนะคะเนี่ย บันตะไทย ใส่หอมหัวใหญ่เอา อย่างอื่นไม่มีน้ำแห้งหมดเลย กระทะมันใช้ไม่ได้จริงๆนะจะทำเป็นไข่ดาวน้ำนะ อยู่นี่ก็ไกลตลาดนะตลาดก็ตลาดของแพง ตลาดที่ไปถ่ายทำนะของแพงมากๆเพื่อนๆ แพงทุกอย่าง อยู่นี่ต้องรอรถ ถ้าวัน หยุดเทศกาลรถไม่มีวิ่ง ไม่ไม่ไม่วิ่งขาย สู้ในเมืองไม่ได้ ในเมืองนี่มีของขายตลอดรถวิ่งขายตลอด ไม่มีวันหยุด ใครรอคลิปอาหารก็รอไปรอสักพักก่อนนะคะยังไม่ได้ซื้อเตาแก๊ส เดี๋ยวซื้อเตาแก๊สซื้ออะไรก็ จะพยายามทำนะคะเวลาว่างจะตื่นแต่เช้า งานยังไม่อยู่ตัว คลิปก็อยากทำลงนะคะอยากทำลง ไม่มีสเต็กสตูนะบ้านเนี้ย ฝากกดติดตามกด ไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปโอกาสหน้าฟ้าใหม่อาจจะ มีคลิปอะไรดีๆมานำเสนอ ขอเวลาตั้งตัวแป๊บหนึ่งนะคะก็ออกจากบ้านเพื่อนไม่มีทุกอย่างตู้ยงตู้เย็นก็ไม่มี เพราะว่าจะซื้อของมาเตรียมทำคลิปก็ลำบาก ก็ง่ายๆอย่างนี้ไปก่อน ทำเพราะรักนะคะ อืม เที่ยงขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกด